ครับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมกมลรอดคล้ายนะครับ สมาชิกวุฒิสภาหมายเลข001จากจังหวัดสงขลานะครับ ท่านประธานครับผมมี 2-3 ประเด็นที่อยากจะแลกเปลี่ยนกับเพื่อนสมาชิก ประเด็นที่หนึ่งก็คือมันมีคำถามว่า เราเป็นวุฒิสมาชิกที่มีคุณภาพหรือไม่เนี่ย ผมใช้เวลาอยู่ที่นี่มาเกือบ1 ปีนะครับแล้วผมก็ยืนยันว่าสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้เป็นชุดหนึ่งที่มีคุณภาพ และมีคุณภาพสูง ทัดเทียมหรือแทบจะเหนือกว่าสมาชิกวุฒิสภาบางชุดในอดีตซะอีก ที่ผมพูดเช่นนี้เพราะว่าโดยหลักการของรัฐธรรมนูญถ้าเราไปอ่านในรัฐธรรมนูญฉบับสมบูรณ์รวมทั้งข้อสังเกต รวมทั้งจุดมุ่งหมายเนี่ยเขาได้มีการพูดถึง วุฒิสมาชิกในยุคแรกๆหลัง 2475 ก็คือ วุฒิสมาชิกที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับสส เนื่องจากช่วงนั้นคนไทยยังเรียนหนังสือกันน้อยความรู้ทางการเมืองยังไม่สูง กลุ่มที่2ก็คือวุฒิสมาชิกหลัง 2540 เป็นต้นมาก็เป็นสภาพี่เลี้ยง คอยเป็นผู้ดูแลกลั่นกรองกฎหมายแต่แน่นอนอาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของการมีญาติสนิทมิตรสหายมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาสสก็เป็นเครือญาติ มาถึงชุดเรา ไม่ว่าใครจะมองยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมมองว่าการที่เรามาจาก 20 สาขาอาชีพมี ความรู้มีคุณวุฒิมีประสบการณ์ที่หลากหลายนะ มันแสดงให้เห็นว่าเราเป็นวุฒิสมาชิกชุดเติมเต็มซึ่งคำนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับแต่ถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญในส่วนที่เป็นเรื่องของข้อสังเกต การเป็นผู้เติมเต็มจึงทำให้เรามีคุณค่าเท่ากันทำให้เรามีความรู้ความสามารถในสาขาวิชาที่เราเรียนรู้หรือมีประสบการณ์เนี่ยเช่นเดียวกัน เรียนว่าผมยังไม่เคยเห็นใครเลยไม่มีความรู้ความสามารถใน200คนที่นั่งอยู่ในที่นี้ ทีนี้ประเด็นที่2แล้วถามว่า เรามาอย่างบริสุทธิ์ ยุติธรรมหรือไม่ ก็ต้องให้มีผู้ตรวจสอบครับ เพราะว่า ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้รับการชี้ชัด ว่า กรรมการหรือวุฒิสมาชิกชุดนี้มาจากการฮั้วมาจากการโกงหรือมาจากการทุจริตเนี่ย เราจำเป็นต้องทำหน้าที่ต่อเนื่องไปตามกฎหมายเราไม่จำเป็นต้องเราไม่สามารถจะหยุดการทำงานของเราได้ ผมไม่สามารถยืนยันได้ว่าใครบริสุทธิ์ หรือไม่สามารถยืนยันได้ว่าใครเป็นคนผิด และที่สำคัญก็คือ ถ้าเราจะพักงาน เราจะพักใคร เราจะพักคนที่มีรายชื่อหรือคนที่เราไม่มีรายชื่อ หรือเราจะหยุดงาน สัก3 ปีกว่าคดีนี้จะจบ แล้วค่อยมาทำงานกันใหม่ ผมเป็นข้าราชการมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์ การดำเนินการตรวจสอบยังเป็นไปตามกฎหมายเรามีองค์กรอิสระเรามี DSI เรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ให้เขาตรวจสอบไป แล้ววันหนึ่งเมื่อคำตัดสินออกมาว่า ท่านใดผิด ท่านนั้นก็พักงานไป ที่เหลือก็ทำหน้าที่ต่อเลื่อนคนใหม่ขึ้นมา ที่สำคัญผมอยากจะถามตัวเองเหมือนกันว่าเวลาเราพูดว่าใครหัวเนี่ย เอ๊ะแล้วเราหัวด้วยหรือเปล่าเนี่ย เพียงแต่เราไม่มีชื่ออยู่ในนั้นเท่านั้นเอง คำว่าหัวจึงเป็นประเด็นที่จะต้องมีการวิเคราะห์และมีการตัดสินกันโดยระบบกฎหมายซึ่งแน่นอนเราจำเป็นจะต้องใช้เวลา ผมกราบเรียนงี้ครับว่าวันนี้เรากำลังจะประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรอง บุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระ เพราะฉะนั้น เป็นไปไม่ได้ที่เราจะหยุดการปฏิบัติหน้าที่ เนื่องจากถ้าเราหยุด ก็เท่ากับเราจะต้องหยุดการทำงานทุกเรื่อง ก็ในเมื่อเราไม่มาอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องหยุดบางเรื่องหรอกครับก็หยุดมันทุกเรื่องเสียเลย ประเด็นต่อไปก็คือถามว่าแล้วกรรมการกลั่นกรองที่เรากำลังจะเสนอชื่อต่อไปนี้ มันมีประเด็นที่เขามีความผิดหรือไม่เขาไม่เหมาะสมประการใดผมคิดว่าอันนั้นเป็นแค่เรื่องหนึ่ง เพราะถึงที่สุดผู้กลั่นกรองก็เป็นแค่ผู้หาข้อมูลมาประกอบเป็นแค่ผู้ที่รับฟังความคิดเห็นสัมภาษณ์ผู้ที่เข้าสู่ระบบ และถึงที่สุดคนที่ตัดสินใจคือที่ประชุมแห่งนี้ครับ ที่ประชุมแห่งนี้เราเป็นคนตัดสินใจว่าจะเลือกใครหรือไม่เลือกใคร ถ้าวันนี้เป็นผมสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็จะเดินหาเสียงกับคน200คนเนี่ย ให้เขาเลือกคนที่คิดว่าเหมาะสมที่สุด แม้ว่าจะไม่ตรงกับกรรมการกลั่นกรอง แต่ถ้าเราไม่ทำเช่นนั้นเนี่ยกรรมการกลั่นกรองก็จะเสนอข้อมูลในสิ่งที่เขามี เราก็ได้แต่พูดได้แต่แสดงความเห็น เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเราจะทำสิ่งเหล่านี้ให้ถูกต้องเนี่ยเราต้องทำหน้าที่ช่วยคณะกรรมการกลั่นกรองด้วยกลั่นกรองมาเราสามารถเปลี่ยนได้สามารถล้มได้สามารถที่จะเสนอใหม่ได้ผมคิดว่าอันนี้เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำกัน สุดท้ายครับผมกราบเรียนว่า เราเป็นสว เราคงต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในบทบาทที่เขามี แน่นอนในบางแง่มุมมีคนตำหนิติเตียน ท่านเปิด เว็บไซต์ท่านอ่านไลน์ท่านดูในสื่อมัลติมีเดีย แต่ถ้าท่านมองให้คลุมมันก็มีอีกมิติหนึ่งที่มีคนชื่นชมมีคนเห็นด้วยมีคนสนับสนุนมองว่าสิ่งที่สวทำเนี่ยดีอยู่แล้ว และผมต้องชื่นชมทุกท่านนะครับทุกคณะกรรมาธิการทุกคณะกรรมการที่ออกพื้นที่ไปทำงานผมคิดว่าเราแทบจะทำงานมากกว่าหน่วยงานอื่นเสียอีกนะครับเพียงแต่ว่าข่าวสารบางเรื่องมันอาจจะไม่เผยแพร่เราต้องช่วยกันเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ครับ ผมไม่เคยได้หยุดเสาร์อาทิตย์เลย ตลอด1 ปีที่ผ่านมาเพื่อลงไปทำงานเป็นหน้าเป็นตาให้กับสวและผมคิดว่าสว เอาเป็นว่า 99% ทำสิ่งนั้นอยู่ สิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับทำให้เต็มที่ และเราไม่จำเป็นต้องเสนอเพื่อจะหยุดการทำงานของเราในวันนี้หรอก นะครับ รอคำตอบจากผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง และวันนั้นถ้าตัดสินออกมาอย่างไร ผมคิดว่าทุกคนจะต้องยอมรับ แต่แน่นอนถ้าท่านคิดว่าวันนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่กันดีกว่าในบางเรื่อง ผมเสนอว่าหยุดกันทุกเรื่องเลยก็แล้วกันฮะ หยุดสัก3 ปี น่าจะประหยัดงบประมาณแผ่นดิน มากกว่าที่พวกเรายังนั่งกันอยู่ณตรงนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วผมเองคนอื่นคิดยังไงไม่รู้นะฮะ5 ปีต่อจากนี้ผมทุ่มเทเต็มที่เต็มกำลังความสามารถ และเชิญชวนพวกเราได้ ทำแบบเดียวกับที่ผมคิดนะครับ ขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
เรียนเชิญท่าน